ลองงอมมานิดนึง
มาทำสองเพลงไง ทำสองเพลง
กูเลยจะไป ไม่เกี่ยวหรอก ได้ยัง
ได้ได้ได้เปล่าเดี๋ยวเขารออยู่รออยู่เดี๋ยวแบ่งกันแบ่งกัน
ใจเย็นเนียน
สภาพ
สภาพ
ก่อนก่อนกลับ
ใครกัน
ไป สภาพก่อนก่อนกลับ
เรียงแถวกันไปแถวมา ไม่มีปัญหาให้กันถ่าย อ้าว คือที่เยอะแยะมาทางผม
อีกครั้งหนึ่ง
น้องๆกลับหมดเลยแต่พี่สาว พี่สาวอยู่คนสุดท้าย
ยังไปเหรอเนี่ย
เอา
โอ้ยสกุลนี่เหรอ
เอา หนึ่งสอง เอ้ยอีกลูกนึง หนึ่งสอง
แปลกนะปีนี้ไม่ไปวัดใหม่
ภาพนี้
โอ้เด็ดเหรอ เบิ้ลสองภาพเลยนะ
ไม่ใช่ผมไม่จู
หนึ่งสองสาม
จากซ้ายมันตรงเลยเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ทำไม
สองครับ ไปวัดเทพ
เทพ
หนึ่งสองสาม
เอารีบถ่ายเร็ว เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายมั่งเถอะ เอา
ว่ารู้คน
<laughs>